สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้อง อีกหนึ่งวิธีก็คือเงื่อน Hunter Loop เมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ยปมคงที่ นอกจากผูกห่วงคล้องแล้วเนี่ยเรายัง ปรับใช้ในการทำห่วงเชือก ด้วยการผูกห่วงคล้อง Hunter loop เนี่ยเข้าด้วยกัน สามารถสร้างห่วงเชือกไปใช้ประโยชน์ ได้หลายๆอย่างด้วยนะครับ ซึ่ง ห่วงนี้เนี่ยหรือว่า วิธีนี้เนี่ยนะสามารถแก้ออกง่ายนะครับ ลักษณะแก้ก็คือดึง ที่หู ของเงื่อนเนี่ยสองข้างดึงแบบนี้ดึงออก เห็นไหมครับก็จะออก วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว เรามา เรียนรู้และ ฝึกทำไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจาก ขมวดเชือกเพื่อสร้างเป็นห่วงเลขศูนย์ออกมาแบบนี้ เป็นจุดเริ่มต้น ของการทำเงื่อนหลายๆเงื่อน ประโยชน์ของห่วงเลขศูนย์ หลังจากนั้นเราวิ่งเชือกวิ่งเข้ามาย้อนกลับ เข้ามาที่เชือกวิ่งเข้ามาที่ห่วงเลขศูนย์แบบนี้ นะ ตัวนี้เราสามารถปรับให้ยาวได้สั้นยาวตามต้องการ หลังจากนั้นวิ่ง ขึ้นมาข้างบนนะครับ เราวิ่งกลับมาข้ามมาที่ เชือกห่วงเล็กห่วงที่เราจะเตรียมเอาไว้ แล้วสอดเข้าไปที่ข้างล่างหรือข้างในของห่วงเลขศูนย์ ระหว่างเชือกวิ่งกับห่วงเลขศูนย์นั่นเอง ได้แบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ ดึงจัดเข้าที่ เห็นไหมครับได้แล้ว วิธีนี้เราก็สามารถใช้เป็นการผูกห่วงโดยใช้ปลายเชือกวิ่ง นะไปคล้องกับอุปกรณ์หรือ ห่วงที่ผูกสำเร็จแล้ว เรามารับชมตอนต่อไปเลยนะครับ ได้แล้วครับ เป็นประโยชน์ในการผูกห่วงโดยใช้ปลายเชือกวิ่ง วิ่งคล้องยึด คล้องผูกกับอุปกรณ์หรือห่วงสำเร็จที่เราผูกไว้แล้ว ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ